แปรงตีมัทฉะพังง่ายเพราะอะไร แปรงตีมัทฉะหรือชาเซนเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้เราได้สัมผัสกับรสชาติมัทฉะที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าดูแลไม่ถูกวิธี แปรงอาจจะพังเร็วขึ้น หรือเกิดเชื้อราได้ง่าย เพื่อให้แปรงของคุณอยู่ได้นานขึ้น วันนี้ NLCoffee จะพาคุณไปดูแล แปรงตีมัทฉะคู่ใจไม่ให้ขึ้นราและหักง่าย การเตรียมแปรงก่อนใช้งาน เมื่อซื้อแปรงมาใหม่ หรือก่อนใช้งานครั้งแรกควรแช่แปรงในน้ำอุ่นประมาณ 15 ถึง 30 นาที เพื่อให้ซี่แปรงไม้ไผ่คลายตัวและยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการหักในระหว่างการตี การใช้งานอย่างถูกวิธี เลือกถ้วยที่เหมาะสม ควรใช้แปรงกับถ้วยทรงเตี้ย ปากกว้าง เพื่อให้มีพื้นที่ตีมัทฉะได้สะดวก และลดความเสี่ยงที่ซี่แปรงจะไปชนกับขอบถ้วยจนหัก แช่แปรงก่อนตี ก่อนเริ่มตีมัทฉะทุกครั้ง ให้แช่แปรงลงในน้ำอุ่นประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้ซี่แปรงนุ่มขึ้น และพร้อมใช้งาน การตีมัทฉะที่ถูกต้องควรตีเป็นรูปตัว W หรือตัว M การตีเป็นวงกลมอาจทำให้ซี่แปรงต้องรับแรงบิดและหักง่าย ห้ามใช้แปรงเมื่อเกิดเชื้อรา หากสังเกตเห็นคราบสีดำติดอยู่ที่ซี่แปรงนั่นอาจเป็นเชื้อราไม่ควรนำแปรงนั้นมาใช้งานต่อเด็ดขาด การทำความสะอาดและจัดเก็บการล้างแปรงหลังใช้งานเสร็จให้นำแปรงไปแกว่งในน้ำอุ่น เฉพาะส่วนที่เปื้อนมัทฉะห้ามใช้น้ำยาล้างจาน หรือฟองน้ำล้างเด็ดขาด เพราะจะทำให้แปรงเสียหาย และทิ้งสารเคมีไว้ ผึ่งแปรงให้แห้ง ควรวางแปรงไว้บนที่วางแปรงหรือชาเซนคุเซนนาโอชิเพื่อช่วยรักษาทรงของแปรงและทำให้แปรงแห้งสนิท ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรา การจัดเก็บ หลีกเลี่ยงการเก็บแปรงไว้ในภาชนะปิดทึบ เช่นกล่อง หรือในห้องที่อับชื้นและมืดทึบ ควรเก็บไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกและแห้ง การดูแลแปรงมัทฉะอย่างถูกวิธีจะช่วยให้คุณได้เพลิดเพลินกับการชงมัทฉะได้อย่างยาวนาน และปลอดภัย ใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดติดตามช่องเราไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ